ว่า
อืม อีไปรถคันนั่นแหละ
จะอยู่วันราคาเราคืนนี้
บ่นอนสังคม
มันก็สังคมหมา
อืม สตาร์ทเครื่องนี่บัดนี้
เรียบร้อยแล้วครับวันนี้สตาร์ทแล้ววันนี้
เดี๋ยวบ่ส่วนตัวอย่างเลยเด้
แดดออกแล้ว
มันเห็นแสงแดดแล้วมันได้แล้วตัว
ต้องหาเฮ็ดงานแล้วเนาะ
สายพานเนี่ยมาใส่มาเตะ
บัว
เออ
โอ้มาใส่สายพานได้สมัยเนี่ย
เฮ้ย เอาบ่ ผมบ่ได้ตัว
หกตัว
เอา เด้ออีดาเด้อ
จุดตึมวะ โอ้บาทเดียวพี่น้อง เกือบตึมเลย
แน่นอนอยู่
เกือบตึมแล้วบาทเดียวนะ
แน่นอนอยู่
โอ้ เป็นไหน บาทเดียวติดเลยครับผมเนี่ย นี่นี่ครับดู น้ำเครื่อง
น้ำมันเครื่องก็ปั๊มดีครับ
เครื่องเป็นดีป่ะ โอ้งามแล้ว
รถรถต้องมีทาง
โอ้ เป็นไงครับผมเนี่ยบาทเดียวตึมเลย ไม่มีนะครับผมเอาเป็นโซมเป็นซินล่อครับไม่มีครับ ทีเดียวสตาร์ทติดเลย
ไปเบิ่งน้ำมันเครื่องอีกดู โอ้ตัวนี้เฮ็ดจังไดแก้ไขตัวนี้ก็เป็นหยังนี่ ฮะ มันเป็นจังไดนี่ตัวนี้ เจ้าน้อยหยังอุดไว้ไปถอดน็อตหกเหลี่ยมตัวนั้นมาบ่ ตัวมิ่นนะสี่เหลี่ยม
จักมาเป็นอย่างแล้วโอ้ยมันบ่เนียนเนาะ
บ่ได้คันหรอ้
โอ
โอ้ยเอามาเลย
ไปถอดน็อตของมันมามานี่น็อตสี่เหลี่ยมนี่นี่นี่เอาคีมล็อกไปนี่
ฮะ
ถอดน็อตสี่เหลี่ยมมาใส่นี่ เห็นบ่นี่เขาของเขาของเขานี่ นี่
ใส่คิมล็อกบ่
คีมล็อกก็ได้
ดูขันน็อต